ยืนของประชาธิปัตย์เปลี่ยน พลาดตอนที่ ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ไม่มีนักการเมืองคนไหนที่ไม่ซื้อเสียง ยกเว้นของพรรคก้าวไกล
อยู่ในเรือนจำก็ติดตามสถานการณ์ตลอดใช่ไหมว่ามันเละตุ้มเป๊ะไปถึงไหนในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ติดตามบ้างนะครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหนเอาช่วยชี้ให้ดูหน่อยทำไมถึงยังเลือกหัวหน้าพรรคไม่ได้สองขั้วทำไมเขาถึงคุยกันไม่ได้
ปัญหาก็คือว่าไปจับมันเปลี่ยนไป จุดยืนของประชาธิปัตย์เปลี่ยน นะจากเมื่อก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์เรา ชัดเจนก็คือ ซื่อสัตย์มืออาชีพสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่พอตอนหลังเนี่ยมันมีความรู้เหมือนอะไรก็ได้อะ กูเป็นรัฐบาลได้กูก็เป็น ใช่ไหมฮะคือผมว่ามันพลาดตอนที่ ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ นะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าประชาธิปัตย์ออกมาเป็น ฝ่ายค้าน แล้วก็มีจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยที่ชัดเจนเนี่ยผมก็คิดว่าก็ยังขายได้อยู่ประชาธิปัตย์ยังขายได้อยู่ แต่ว่าพอไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ หลายคนคนในพรรคอาจจะคิดโอเคได้สร้างผลงานได้อะไรก็แล้วแต่นะ
เป็นรัฐมนตรีตั้งหลายคนนะ
หลายคนได้เนี่ยนั่นก็คือประโยชน์ส่วนตัวแต่ว่าประโยชน์ภาพรวมต่อพรรคเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้อะไรเลย พรรคก็ตกต่ำลง
มันก็ได้ระยะสั้น4 ปีนั้นน่ะ
ใช่ระยะไม่ได้
ที่ผู้บริหารของพรรคเป็นรัฐมนตรีได้
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมาเห็นระยะยาวมันก็จะเห็นว่ามันก็ไล่ไปถึงจุดตกต่ำเรื่อยๆ
ใช่
นะนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ
ครับ
แล้วจุดที่ไม่สามารถจะเลือกหัวหน้าพรรคได้ล่ะ มันอยู่ตรงไหนครับ
ก็ มันก็มาจากหนึ่งตอนนี้ voter ในพรรคเนี่ยมันเป็นโดยสัดส่วนแล้วมันเป็นสส เสีย น้ำหนักเสีย 70% แล้วสสที่ได้มาใหม่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีความรู้สึกเขาได้มาด้วยตัวเอง มันไม่ได้มาเพราะพรรคเหมือนกับสมัยผมเป็นสส แล้วคนที่ได้มาก็ต้องยอมรับว่าเขาใช้ตังมาเขา ลงทุนอ่ะ แล้วก็มีกลุ่มทุนที่ให้ทุนเขามาให้ทุนเขาไปลงเลือกตั้งอ่ะ เพราะเขาก็จำเป็นกลุ่มทุนเขาคิดยังไงเขาก็จำเป็นก็ต้องคิดตาม เขาจะไปโหวตเขาจะไปฟังนายชวนฟังนายอภิสิทธิ์ฟังนายบัญญัติเหรอ ก็ทางท่านชวนมาเขา
คนพวกนี้ไม่ได้ทำให้เขามาเป็นสสเขารู้สึกอย่างนี้
จากเมื่อก่อนเนี่ยโอเคภาคใต้ถ้าคุณออกจากประชาธิปัตย์คุณตก ถ้าคุณด่านายชวนเมื่อไหร่เนี่ยคุณสอบตกใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คนมันมีความรู้สึกว่าไม่ฮะคุณลงพรรคไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงประชาธิปัตย์ เพราะพรรคอื่นๆในภาคใต้ก็เกิดขึ้นเยอะแยะหลายพรรคเพราะลงพรรคไหนก็ได้ขอให้มีตังค์ ขอให้เอาตังค์ไปจ่ายให้ชาวบ้าน เลือกตั้งปี66เนี่ยภาคใต้ซื้อเสียงเยอะที่สุด ซื้อเสียงอย่างเปิดเผยนะมากที่สุด และผมก็พูดได้เลยว่าไม่มี นักการเมืองในสภาเนี่ยนะไม่มีนักการเมืองคนไหนที่ไม่ซื้อเสียง ยกเว้นของพรรคก้าวไกล
ของภาคใต้เนี่ยนะ
ผลของภาคใต้นี่แหละเอาของทั้งประเทศผมก็ยังว่าได้
ถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็น บ้านใหญ่ลูกหลานตระกูลนักการเมืองคุณเทพไทฟันธงเลยว่าใช้เงินทั้งหมด
ทั้งหมดเลยคือผมไม่ต้องมายืนยันหรอกชาวบ้านเขารู้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาจะซื้อเสียงเนี่ยโอ้โหต้องแอบแอบ แล้วก็ซื้อแล้วเนี่ยมันกินฟรีภาคใต้กินฟรีนะสมัยเลือกตั้งซ่อมไพรพัฒโนเนี่ยนะคุณวิรัตกัลยาสิริแข่งนะตอนนั้นนะ พรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณเนี่ย ยกกองทัพไปถล่มเอาเงินไปเยอะแยะไปหมด ชาวบ้านรับตังค์แล้วมันเขียนด่าในบัตรด้วยนะว่ารับแล้วไม่เลือก แต่ว่า ไม่กล้าให้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะ รับแล้วเลือก แล้วคนใต้ยังมีความเสือกกูโง่อยู่ตั้งนานถ้ารู้นี้กู รับตังค์ไปนานแล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลารับตังค์เนี่ย นะ แอบแอบ ถ้าใครรู้อาย ว่าอันนี้ขายเสียงแต่ตอนนี้ไม่ฮะเหมือนเราขายหวยเลย จดรายชื่อเต็มไปหมดจดรายชื่อกันนั่งตามร้านน้ำชาเนี่ยเขียนรายชื่อไอ้บ้านนี้กูไปเอาชื่อมาแล้วนี่มี4บ้าน5บ้าน6บ้าน6คน7คน บางทีเจอกันรถสวนกันสี่แยกโบกมือทักทายโชว์ โพยให้เห็นว่าเนี่ยซื้อเสียงเนี่ยได้มากี่เสียงกี่เสียง คือมันไปถึงขนาดนั้น
เป็นเรื่องปกติ
ปกติ คือมัน
ทำไมคุณเทพไทถึงกล้าวิจารณ์ฐานเสียงของตัวเองที่อยู่ในภาคใต้เมื่อก่อนเราจะท่องกันเสมอว่าคนใต้ซื้อไม่ได้
ครับ
ทำไมวันนี้ถึงกล้าพูดตรงๆว่าฐานเสียงคนใต้ซื้อได้แล้ว
ก็มันเป็นปรากฏการณ์จริง คือเพียงแต่คนไม่พูดแค่นั้นแหละไปถามชาวบ้านที่ฟังทีวีอยู่ที่ดูทีวีดูเนชั่นอยู่นะทุกคนรู้ยิ้มในใจอยู่แล้วว่ารับแล้วบางคนรับทุกพรรคนะ ใครจ่ายก็แล้วรับหมด แต่เวลาเลือกก็โอเคเลือก บางคนก็เลือกด้วยความเกรงใจว่าคนนี้มาซื้อก็ให้บางคนเลือกโดย ตัวเองชอบก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเนี่ยไม่ใช่ไม่ซื้อไม่ใช่ซื้อเมื่อก่อนซื้อคนใดคนหนึ่งซื้อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ทุกพรรค
ทุกพรรคทุกคน
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาเรื่องประชาธิปัตย์พอมันมีที่มาลักษณะนี้
ครับ
มันต้องลงทุน
ลงทุน
เมื่อถึงเวลาจะต้องเลือกผู้นำพรรค
ครับ
เขาก็ต้องรู้สึกว่ามันก็ต้องกุมอำนาจในพรรคเอาไว้ด้วยถูกไหมเขาถึงไม่ยอมไปแก้ไอ้สัดส่วนน้ำหนักของสสแม้ว่าจะมีไม่ถึง25คนเนี่ยแต่น้ำหนักในการโหวตเลือกหัวหน้าพรรคมีถึง 70% ตามข้อบังคับพรรคเดิมเนี่ยแต่คนที่อยู่นอกสภาบอกขอให้แก้เพราะแบบนี้เนี่ยสัดส่วนมันจะไม่ได้ความสมดุลกันเขาถึงไม่ยอมแก้
ครับ
แต่เขาก็จะมองว่าเอาแล้วคุณข้างนอกอ่ะก็เขาใช้ข้อบังคับนี้มาตั้งนานแล้วพอถึงเวลากลุ่มของคุณน่ะไม่ได้เข้ามาในสภาคุณจะมาขอแก้ในจังหวะที่คุณจะเสียประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงคุณเทพไทมองยังไง
คือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนสักปี 48 อ่ะ48 10เนี่ยก็สัดส่วนมันก็จะ50-50แต่ว่าพอหลังจากปี 48 มาเนี่ยประชาธิปัตย์สสเยอะสสได้ระดับร้อยขึ้นร้อยขึ้นและพอร้อยขึ้นก็มีการคิดว่าเมื่อสสมันร้อยขึ้นมันเยอะเนี่ยนะเราไปถ่วงน้ำหนักให้สสเนี่ยมันเท่ากับ
ไม่ได้แล้ว
voter ข้างนอกเนี่ยน้อยมันไม่ได้ ก็ให้ความสำคัญกับสสหน่อยก็เลยให้สสก็ตอนนั้นก็เลยทิ้งน้ำหนักให้กับสสเป็น70 30ก็คาดว่าสสยังมีเยอะอยู่ตลอดคือระดับร้อยอัพตลอดก็70 30นี่แหละแต่บังเอิญว่ามันต่ำเหลือ25คนไงมันสัดส่วนมันเลย
คือต้องดูที่มาของกติกาตรงนี้ด้วยว่าไอ้ที่เวทน้ำหนัก
มาก ใช่
70-30 เนี่ยมันมาตอนที่สสมีเยอะแต่พอตอนนี้คุณเทพไทคิดว่าก็ใช้สัดส่วนนี้ไม่ได้แล้ว
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ ไม่ได้แล้วแหละครับเพราะสสมันน้อย
แล้วมันจะจบยังไงครับคือฝ่ายหนึ่งในสภาก็ไม่ยอมนอกสภาก็อยากจะให้แก้ข้อบังคับมันก็เลยเรียกประชุมกันไม่ได้
ผมก็บอกคุยกัน นะคือคุยกันก็คือถ้าคุณจะโอเคคุณไม่ยอมรับกติกาประชาธิปัตย์ คุณก็โอเคก็ออกหรือว่าบางคนก็คือก็อยากจะร่วมรัฐบาลคุณก็ไปหาพรรคอื่นที่อยากจะอยู่แล้วก็ไปร่วมรัฐบาล วิธีการก็สมัยนี้มันง่ายเนี่ย มันการโหวตให้ตัวเองขับออกได้เนี่ย
ขับออก
ขับออกขับตัวเองออกก็ได้ แล้วก็ไปอยู่พรรคอื่นเสียแล้วก็ให้ประชาธิปัตย์ก็เป็น ของคนที่เขาอยากจะทำพรรคจริงๆ
เอาแต่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเหลือสสท่านชวนท่านบัญญัติ 2-3 คนในสภาเองนะไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่เป็นไรคือประชาธิปัตย์มัน กี่คนก็ได้นะผมว่ามันก็เกิดได้
แต่ขอให้ความเป็นพรรคมันยังคงอยู่
ใช่ คือคุณหนึ่งคุณมีจุดยืนของพรรคที่ประชาชนต้องการ ผมคุยกับคนในประชาธิปัตย์หลายคนเขาบอกต้องคนนั้นเอาคนนี้คนนี้มีตังค์อุ้ยไม่มีตังค์ไปไม่ได้การเมืองยุคนี้มันต้องใช้เงินไม่ใช้เงินไม่ได้ต้องหาคนมีเงินมาเป็นเลขาพรรคมาเป็นผู้นำพรรคเนี่ยผมไม่จริงหรอก ประชาธิปัตย์นะถ้าหากว่าคุณสู้ในเรื่องอุดมการณ์เนี่ยนะคุณไม่ใช้เงินก็ได้เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ได้ใช้เงินนะแล้วเขาชนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็บอกพรรคก้าวไกลใช้เงินที่ไหนอะต้องยอมรับความจริงว่าพรรคก้าวไกลใช้เงินน้อยที่สุดแล้วทำไมเขาชนะล่ะ ทำไมเขาชนะล่ะเพราะเขามีจุดยืนที่ชัดเจนไง เขาสู้เรื่อง112ผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เขาชัดว่า112เขาสู้ เรื่องอะไรเขาสู้บ้างเขาประกาศชัดคนมาเอาจริงไว้ แต่ว่าไอ้พรรคการเมืองอื่นมันไม่ใช่อ่ะกูร่วมรัฐบาลก็ได้ ยังไงก็ร่วมกับใครก็ได้ขอให้กูได้ร่วม ทำให้คนมันรู้สึกลังเลไงมันกูก็ชาวบ้านก็รู้เราตังดีกว่าทั้งนั้นพรรคการเมืองแบบนี้ไปมันก็เข้าไปกินคือคนมันคิดว่าใครเลือกใครก็ได้มันเข้าไปกินหมด
ไม่มีจุดยืนอีกต่อไปแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่
ตอนนี้ก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เป็นฝ่ายค้านได้เป็นรัฐบาลได้เขาเลือกตาม เงินที่เขาได้มาดีกว่า
ใช่คือเขาบอกว่าเลือกใครก็เหมือนกันแหละเพราะเราก็ไม่ได้อะไร เอาที่เขาให้ดีกว่าเอาเฉพาะหน้าที่เขาให้ดีกว่าคือคนมันคิดอย่างนี้เยอะไง